ผมสู้ๆเลยพี่
เต๋ออยู่ไหนอะเต๋อ
ใครที่ขับผมสีน้ำเงินตรงบ้านอะไรอ่ะ
ผมเพิ่งไปคุยกับไอ้ซันนี่ว่าจบแล้วนะพี่
อะไรวะไม่ถึงอะไรวะ
ลุงจะไปทางไหนครับตำรวจเต็มเลย
ทางไหนอะที่อุ้ม
ตำรวจไล่พี่เต๋อไปทางนั้นลุง
เขาเมืองอะ
แดงคอสีแดงคอสีแดงคอร์ต้าสีแดงอ่ะ
คอซิต้าคอซิต้าสีแดง
บ้านเขาได้ปะฟังหน่อย
มันขับรถไล่อุ้มเพื่อนเรานะต้าแดง เขาเหมืองเนี่ยวนไปวนมาอยู่เนี่ยมันคว่ำมันคว่ำ
ไล่เคสอยู่ปะเนี่ยพี่
ไล่แค่อยู่ไล่แค่อยู่มันอยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้าน
ผมคุยกับตำรวจ
ใช่ไหม
ผมคุยกับตำรวจอีกรอบก่อนนะผมว่าตำรวจไม่ใช่แล้ว
ไอ้จุกจุกบวก5ลงไปเดี๋ยวบวก0ไปเองรอก่อน
อยู่ตรงไหน
ว่าตำรวจไม่ใช่แล้ว
กำลังไปเอากระสุนที่ทะเลทรายพี่
ไอ้โจรปากเว้ยมันไล่จับโจรอยู่นะ
อะไรพี่โจรไปสอนอแล้ว
ไลออน
ขึ้นเขาไปแล้วพี่ขึ้นเขาอยู่เขา
มันแตกมายางมันแตกแล้วเหมือนกูยิงยางแตก
ยังไม่ซ่อมยังไม่ซ่อม
ยางแตกเลยเหรอวะ
อยู่อะไรอยู่
เจอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวพี่โทรถามตำรวจ
ไม่มีกระสุนนี่กูไม่มีกระสุน
ผมคุยกับซันนี่แล้วซันนี่บอกยกเคสไปแล้ว
เอ็มเจสีดำพวกมันนะพวกมันนะตัวหลุด บนเขาอ่ะ
ใกล้พังแล้วใกล้พังแล้วใกล้พังแล้ว
ใกล้พังแล้วใกล้พังแล้วบ้านมันบ้านมัน
เฮ้ยกูยางแตกกูยางแตกบ้าน JK กูยางแตกเทสลายางแตก บ้าน JK เก่า
พังเขาบอกรถพังแล้ว
สนามกอล์ฟมาสนามกอล์ฟ
ยิงให้เดี๋ยวยิงให้ ขาวนี่ของพวกมันดิป้า
ขาวมัน
ขาวขาวขาว
อยู่บ้านเต็มเลยพวกมันอ่ะ
โอเคกูเกม
เบนดำก็มันนะเบนดำก็มันนะเบนดำก็มันนะ
ด้วยเหรอเนี่ย
ไอ้นี่มันปะ
เฮ้ยกูเกมสี่แล้วตึกลุงกูเกม
คอนกีต้าดำคอนกีต้าดำจะพังแล้วคอนกีต้าดำ
เราไปช่วยเราไปช่วยเราไปช่วยลุง
ตาดำมากู
แข่งใจไว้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 
มันกำลังไปเรเบลพี่ โปไอ้รถสีดำอ่ะ
ตึกลุงมาแล้ว
กูรอดแล้วกูรอดแล้ว กูรอดแล้ว
มาตั้งไกล
พี่อยู่ตรงรันเวย์เรเบลเนี่ย
เคสผมเคลียร์ละเคสผมเคลียร์ละ ไปคุยกับตำรวจอีกรอบละ
ใช่
ใช่มันต้องยกพี่เพราะว่าเขาไม่ได้ไปแจ้งหมอที่ตู้ปลา
เฮ้ยเต๋ยมึงยังไงมั้งเนี่ยอุ้ยเต๋ยมึงตึงยังอ่ะ
เบนน่ะ
พี่เต๋ออยู่ไหนพี่เต๋ออยู่ไหน
ลงยายโดนไหนไหนไหน
อยู่ไหนนะ
กูช่วยได้กูช่วยได้มีอาการป่ะมีอาการป่ะ
ใหญ่
อุ้ยยิงคน
ไปไหนแล้วพี่
พี่ไหวแบบคนนี้เราไหวเราไหว
มาลงมาลงมาลงมามึงโดดข้ามมาฝั่งนี้
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้
กล่องซ่อมหน่อยครับ
เอามาพี่หาหน่อยสิ
ผมกำลังไปรับ
เต๋ยมึงโดดไปไหน
46 46 46ตำรวจรู้เนาะ งั้นผมทำท่าแบบว่าขับชนอะ อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็บอกว่าโดนยิงอะไรประมาณนี้เข้าใจปะ น่าจะได้อยู่นะ บอกว่าโดนยิงคน
กี่ล้อแล้วเต๋ย
เดี๋ยวเบอร์พี่หานมาเดี๋ยวพี่เอาจีพี่
เต๋ออยู่ไหนแล้วเนี่ย
ขับเลยขับเลยจะพังแล้ว
เต๋อ
หน้าคุกเส้นหน้าคุก
เกม
เกมแล้วเหรอ
พอดีปะเนี่ย
พอดีปะเนี่ย
ก่อนปะเนี่ย
ผมเจอพี่หาแล้วพี่
เฮ้ยเออแล้ว
ใช่ไหม
เออคามือป่ะเออคามือ
โอ้ย
อุ้ยเอาตึง
มาตีอยู่ตรงไหนครับเดี๋ยวมาให้บาง
มาแล้วผมเพิ่งฟื้นพี่
มันขึ้นนะ
ไปแล้ว
พ่อกูทำไม
พังดอกนี้แหละ
ให้มึงมารับเพื่อน
ไอ้พังแล้ว
โดนตำรวจ
อยู่เจ๊ กูอยู่ไปรับมึงไม่ได้เว้ย
พี่ตำรวจตรงร้านหรูสองคันนะ
เราเก่งกับผู้หญิงเอาเร็วเลย
มาตีอยู่ตรงไหนครับมาตี
เด็กต่อยคนท้อง
พี่หานกำลังเบิกรถครับ ตรงตลาดทะเลทรายใช่ครับ
พี่หานอุ้มเลย
ไอ้คอนติต้าเขาเบิกของใครอ่ะ
บ้าง
เคสหนึ่งนะครับ
เฮ้ยกูมาแล้วไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
กลับมาแล้วอยู่ไหนกัน
มา
เฮ้ยกูกำลังไปบ้านบ้านได้ปะ
ได้ใบหนึ่งนะได้ใบหนึ่ง
บ้านได้ไหม
มีใครอยู่บ้านไหม
สุดท้ายนะเคสสุดท้ายเรา19
ไม่มีคนอยู่บ้านนะตะกี้
อยู่นะ
มา
สวยสวยสวยจบตีสองสวยสวยสวย
เฮ้ยต้นไม้
สวย
เซิร์ฟกูโทษทีเพื่อนกูทุบมัน
ไปเพื่อน
ใครไปทำอะไรมา
อาจารย์
เรื่องขับพี่ไอ้ยาทา
อีกสองนะได้ตัวหลุดอีกสองนะ
ใครอยู่แถวบ้านปะสลับหน่อย
กำลังกลับพี่กำลังกลับกำลังกลับ
พี่อยู่แถวบ้านแก๊ปแต่เป็นบ้านเจเคเก่า
ตัวนะได้มาผมคนเดียวเก็บสอง
กลับไปรอที่บ้านแก๊ปแก๊ปอยู่ไหนนะ
แกจังหวะพี่ปั๊มโคตรดีอะ
กำลังจะถึงบ้านแล้วกำลังจะถึงบ้านแล้ว
ผมเก็บสอง
กูยังอยู่ตรง
ฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลยเสียงตำรวจยังไม่ได้ยินเลย โคตรดังอ่ะ ดังจัดอ่ะไอ้เหี้ย ไม่มีสมาธิเลยเว้ยเข้าวอพูดตรงๆนะ ที่ดังมากอ่ะ มีระบบปิดเสียงแบบปุ๊กปักปุ๊กปักไหมไอ้เหี้ยไม่ต้องออกวอ
นี่แก๊ปจะเทรดศพใช่ปะ
ตอนนี้เทรดส่งกับมาดีไปแล้วนะ
โอเค
โอเคโอเค
อะไรผมถึงบ้านนะเอาไปตีพี่
ตลออยู่ตรงโพเล็กพฤษภานะ
มาดีมีวอป่ะมาดีมีวอยัง
มี
แล้วใช่โอเค
จะพังละ
บ้านสแตนบายบ้านแล้วไม่ไหวกลับบ้านไม่ไหว
บ้านแต่บ้านแล้วนะ
เติมน้ำมันแป๊บนึง
แปดมาสุดท้าย
อยู่ตรงพฤษภาตำรวจอยู่ตรงพฤษภา
พี่19 0 19 0
คนที่อยู่บ้านเดี๋ยวผมมานะครับไปรับพี่แป๊บก่อน
เคสเดียวจบเคสเดียวจบ19 0เว้ยห่างห่างห่างรู้มือรู้มือรู้มือห่าง
เคสสุดท้ายน่าจะเป็นที่มาดีอุ้มอ่ะ เคสท้ายอ่ะ
เคสเตยคามือนะครับพี่
กำลังจะไปทางบ้านเรา
ตอนนี้เราน่าจะอุ้มอยู่สามศพ
กูกำลังไปบ้านกูกำลังไปบ้านกูรอตำรวจมา4 คัน
ใครที่ไม่อุ้มมาบ้านหน่อยใครที่ไม่อุ้มมาบ้านหน่อยใครที่ไม่อุ้มมาบ้านหน่อย
ไอ้เหี้ยแล็บมาไอ้เหี้ยแล็บมาไอ้เหี้ยแล็บมาจี้จี้จี้ตูดจี้ตูดตามเทสลาจี้ตูด
ไป
รถโล
มันไฟใหญ่แน่ครับตำรวจไปเต็ม
เยอะจริงมันตามใครที่ไม่อุ้มกลับมาบ้านหน่อยใครที่ไม่อุ้มกลับมาบ้านหน่อย
เกินไปครับคุณตำรวจ
ขอโทษครับเรียกอะไรครับลุง
ไม่เป็นไร
ลุงเรื่องนี้ว่ายังไง
เฮ้ยเอา46
อ่ะ46
46
หลังจบจะไม่ลง
หลังจบหลังจบใกล้จบละ
มันเล่น
ไฟใหญ่
ไฟใหญ่แน่นอนไฟใหญ่แน่นอนมันเอากูสุดมันเอากูสุดไอ้แล้วมันเอากูสุด
คันไล่ลุงคันไล่ลุง
ตามอยู่ ตามอยู่
5 คันแล้ว
เฮ้ยเตรียมตัวเตรียมตัวขึ้นรถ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 จะชนมานะกูจะล่อไปหลังบ้านนะกูจะล่อมันไปหลังบ้านนะ
ได้ครับลุงนะครับได้ครับได้ครับลุง
7 คันก็ไปกับ
ผมตามจุกปืนบวก5อยู่นะครับตามตัวตึงอยู่
เยอะจริง
ตัวตึงตามบนลงเยอะลงเยอะลงสามลงสามลงสามตำรวจลงสามหลังบ้านหลังบ้านคันนึงหลังบ้านคันนึง
เอาอีก
ลงหนึ่งลงสองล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 งเยอะหลังบ้านคันเดียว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 ชนหน่อย
ไปปั๊มปั๊มอีกเอาอีก
ตำรวจล่วง ตำรวจเดี๋ยวนี้ลงพังเหรอซ้ำหมดนะ เพิ่มเรื่อง อ้าวลงกูเข้ามาในบ้านได้ไงวะ
บนบ้านเราหนึ่งนะมีบนบ้านเราหนึ่งนะ
สวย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 ชนนี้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 มันไม่กล้ามามันไม่กล้าขับรถมาเฮ้ยด้านหลังอ่ะชนมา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 
ยิงมา
แล้วเปิดวงแล้ว
กูตกน้
เฮ้ยกูล่วงกูตกน้ำกูตกน้ำ
เฮ้ยลงไปช่วยลุง
ตกน้ำ
หน่อยข้างหลังข้างหลังลงไปช่วยลุงหน่อยลงไปช่วยลุงหน่อย
กูรอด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 
ลงรอดลงรอด
ไปบ้านก็ได้ใจเย็น เล่นเข่าก็ได้ถ่วงเวลาเล่นคงเล่นเข่าให้เพื่อนเอา
โดนยึดตรงนี้
บ้านนะมันรอเราอยู่ที่บ้านเต็มเลย
เฮ้ยมึงมาที่บ้านดิเฮียแล้วมึงล่อมันดิ
ยึดบ้าน
แล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ทุกคนมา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 
ไปกันเราไปเราไปบ้านเราไปบ้านเราไปบ้าน
เล่นเข่าบ้านอยู่เข่าบ้านอยู่เข่าบ้านอยู่
ในบ้านให้พี่ผมไล่บัมในบ้านให้
รอรวมทีเดียวรวมก่อนไม่ต้องเล่นรวมถ่วงได้อยู่ถ่วงได้อยู่
เพื่อนโดนยิงแล้วในบ้านเพื่อนไฟแล้วเพื่อนมันเอาแล้วเพื่อนเรา
ล่วงเพื่อนล่วงแล้ว
ไอ้เจนี่ขับอะไรกับมึงวะเนี่ย
มาแล้ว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 
เราไม่มีอาการ
มาสัตว์กูเองไอ้เหี้ยถอยดิ
ลุงซ่อมกันครับลุง
ชนมันพร้อมกันแค่
ใช่ครับมันจังหวะพอดีครับเขาเหินลงมาแล้วแบบผมเดินหน้าพอดีแล้วครับมันชนครับ
แต่
อย่างเดียวนะครับ
ครับไม่ได้เอาที่บ้าน
ยิงตำรวจให้อยู่เข่าหน้าบ้านเต็มเลยได้เวลาแล้วลุง
พุ่มนอกเมืองไหมอ่ะ
มือปืนที่ไฟ
ตอนนี้ตำรวจอยู่บ้านเรานะนอน
เอากล่องซ่อมดิกล่องซ่อมมาดิ
เด้งหน่อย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 
เพื่อนไหนช่วยเพื่อนไหนมีเพื่อนตายไหมมีเพื่อนตายไหมเฮ้ยสามตำรวจดิสามกูสามกูสาม
ในบ้านในบ้าน
เอาตำรวจฟ้าดิตำรวจฟ้าดิตำรวจฟ้าดิจะทำไหมจะทำไหมลบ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 โอ้ยกูล้มกูล้มกูล่วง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 ทำดิเอาให้ตาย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 ตำรวจตำรวจกินสวย
มึงยอมเลยไอ้เหี้ย
มึงเป็นเหี้ยอะไรแล้วแบบขยะไอ้สัตว์ขากทุย
ตำรวจที่ถือไม้ตำรวจ
ไม่ตาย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 
สวยสวยสวยเอาตำรวจที่มีปืนมีปืน taser ตำรวจมีปืน taser ตำรวจที่มีปืน taser เอาดิลงลงมีเล่นมีเล่นให้มีเล่นให้มีเล่นมีเล่นมีเล่นดิมีเล่น
ลุมแทงไปลุมแทงไปเนี่ยลุมแทงไปลุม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 
ใจเย็นใจเย็น
พี่ตีเอาพี่ตี
ไปความพี่
ตีเอา
เดี๋ยวกูหวนให้บ๊อบ
ตาย
โอเคสวย
เอาอีกตื่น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 
สวย
เออไอ้เหี้ยแค่นี้แหละไม่ยืด
สวยยืนพูดตั้งนานกูได้ค่าตัวเดียวสวย
เหี้ยขยะไอ้ตีมึงดูขยะตีตี
นี่แหละ
นี่แหละ
ยุคมึงแล้วมึงโดนกูสวนนะแล้วมันหมดยุคมึงแล้วยุคมึงมันเก่าแล้วละเว้ยมึงตื่นมาจับกูหน่อยวะ
อีโมคู่อีโมคู่
เปบ๊อบมีเปไหม
เชี่ยเราล็อกบ้าน
นะครับ
ไหนโต๊ะอะไรไม่มีหรอยังไม่มีหรอ ออบเจกต์อะเหี้ยคิดถึงบ้านจังเลยศาสตร์เหี้ยที่ที่คุ้นเคย
เอา
รอเด้งศพหน่อยเด้งศพหน่อย
ไปเลยครับไปเลยครับลุงเฮ้ยใครก็ได้เอาไปอุ้มดิใครก็ได้เอาไปอุ้มดิ
เจปลอมเสียงไหมวะเจปลอมเสียงไหมวะ
ไปดูมันถือปืนทุกคนถือปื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 นนับ1 3นะถือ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 นับ1 3ยิงยิง โดนนั่นน่ะไอ้เหี้ยแต่ไม่ล่วง
เดี๋ยวผมไล่
ไอ้ปืนยิงไม่ออกปืนยิงไม่ออก
ไม่มีกระสุน
มีกระสุนเปล่าเพื่อน
ได้ดิตำรวจ22อ่ะ
ไม่ถึง
ห่อเปดิห่อเปดิห่อเปตำรวจดิห่อเปตำรวจดิ มันไม่มีคนต่อรองแล้วเพราะมันตายกันหมดไอ้สัตว์
ใครก็ได้มาโทรศัพท์หน่อยพี่กับแพ็คสบู่พี่เปล่าอะไร
กระเป๋า230 230
มาโทรศัพท์นี่พี่เปล่าโทรศัพท์ต่อหนึ่งครับ
เอ้ยขอ
เปล่าพี่มาเอากล้องซ่อมนี่มา
เฮ้ยใครก็ได้ถ่ายรูปนี้แล้วโพสต์บอกว่าขายศพตำรวจ ศพละ15,000ครับไอ้ศพละ20,000ศพละ20,000เพราะมันเจลละ20,000ปะค่าเจลเท่าไหร่
เจล ห่อไป10,000ครับ
อ่ะเนี่ย15,000
ถ้าห่อศพ
อยากได้ศพตำรวจ15,000
เขาเอาแค่แขนนะครับแขนข้างซ้ายเงี้ยคิดเท่าไหร่
คิด200
สอง แล้วจะแบ่งกันเขายังไง
ตัดเอา
อุ้มเลยอุ้มเลยเดี๋ยวหมอชุดขาวมาขออุ้มเลยถ้าจะอุ้ม
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้เราขายอ่ะอย่างเช่นมันจับเราเราก็เสียเงินใช่ป่ะถ้ามึงอยากได้ศพอ่ะมึงก็เอาไปดิ15,000อย่างเงี้ย ถูกต้องไหมแฟร์ดี ไอ้เหี้ยถ้ามึงพลาดแบบเนี้ยมึงก็ต้องจ่ายเงินให้กูและกูก็ต้องไปจ่ายเงินค่าอุ้มให้มึงแฟร์แฟร์
ไอ้โจร
ศพละเท่าไหร่นะครับ
15,000ศพละ15,000
ลุง
มันเป็นกฎเรื่อง
เอ้ามึงก็ตั้งมาสิเอาไอ้เหี้ยมันจะได้แฟร์อ่ะแต่สมมติมึงโดนตำรวจจับไปอ่ะไอ้เหี้ยอันนี้ตำรวจมันโดนเราจับอยู่นะ
แต่อะไร
ไม่พอพี่
อ่ะไม่แฟร์ยังไงไม่แฟร์ยังไง
ห่อไม่พอครับลุงห่อไม่ได้
อุ้มไม่ได้ไอ้สัตว์เอ้ย เหี้ย
หมอเลี่ยมหมอเลี่ยม
หมอเหลี่ยมพอ
เฮ้ยผมได้แพ็คสเปรย์มาสี่อันนะพี่มีใครเอาไหม
อ๋อพี่78
ได้หรอ
ปนได้พี่
ไม่รู้
ปนได้พี่ปนได้
ได้ปนได้ได้ปนได้พี่
หมอปนไม่เกี่ยว
582 582
รู้สึกว่ามันจะชอบบ้านหลังนี้เราเหลือเกินนะมึงดูเด็ไอ้เหี้ย
เนี่ยมันมาบ่อยกว่าหลังนู้นอีกลุง
พี่ตีเอาโทรศัพท์ให้น้องหน่อยดิ
ฝั่งตรงข้ามเขามันยิงกดลงมา
อันนี้มันจะเรียกบ้านนี้ว่าอะไรวะตอนเป็นวอกันกูอยากรู้ว่ะตอนมึงวอกันมึงเรียกบ้านหลังนี้ว่าอะไรบ้าน JK ป่ะ
พี่ใช่ป่ะ
ลุงมันเรียกเราสูตรดำริมคลอง
โอ้โห
โจรของเหี้ยอะไรมหาศาล
มึงเรียกงี้เหรอ
มหาศาลเลยนะ
มึงเรียกสูตรดำริมคลอง
เฮ้ยมึงพามึงไปดูคลองนี่คลองเหี้ยอะไรสัตว์ดูดสูตรดำริมเลดิเหี้ยถ้ามึงเรียกอ่ะ มึงดูดิ คลองบ้านมึงเนี่ยไอ้สัตว์
เหี้ยมึงดูแม่น้ำบ้าน
เนี่ยไอ้เหี้ยคลองบ้านมึงไหมเนี่ยไอ้สัตว์มึงดูดิ
บ้านผมเรียกร้องอันเนี้ย
ตาบอก
ไอ้เหี้ย
กูนอนห้องนอนกูไม่กูนอนวิวทะเลนะเว้ยไอ้เหี้ย
เอาง่ายว่าวิวเนี่ยกี่พันล้านกูถามมึงหน่อยพวกกูอยู่กันกี่พันล้านมึงดูวิวเขาไอ้สัตว์มึงดูวิวเล ยี่กี่พันล้านดูคลื่นซัดหน้าดิโอ้โหสดชื่นสดชื่น
จริงครับผม
ลุงแลกกันไหมลุงเนี่ย
ไหนใคร
วันสึนามิก็เข้าบ้านพังหมดแล้วลุง
เนี่ยเอามึงทิ้งศพมันดิมึงทิ้งศพมันไปดิไอคนที่พูดเมื่อกี้เนี่ยมึงทิ้งศพมันไปดิ
ไป
อยู่ในมือลุง
ในมือลุงครับเมื่อกี้ด็อกแม็กพูดเมื่อกี้
ไอ้ด็อกแดกมึงเอาไปเลยสัตว์ไอหัวแดงมึงไปพูดไม่เข้าหู
ไม่ล่วงด้วย
นี่เนี่ย เป็นไง
สุดดำริมเลแม่งบอกสุดดำ
ลมแรงนะแถวนี้ลมแรงนะ
ไอ้เหี้ย
ใหญ่ขนาดนี้
เฮ้ยสุดดำริมเลก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงๆอะ สัตว์ ให้หมอมาเอาศพพวกตำรวจได้เลยทิ้งศพไปตรงนี้แหละให้หมอมา
หมดละ โชคดี
หมอมาเอาศพ
เหลี่ยมนาเตอร์แบบเจ็ดคนเฉย
นี่กูทำได้แล้วท่าเนี้ยท่านี้กูทำได้แล้วฝึกมาตั้งนานรู้ว่าตียังไงแล้ว เฮ้ยพิงค์มึงเอาหมูมาดิพิงค์อยู่ไหน เอาหมูมาดิ
เอาหมูอะไรอ่ะ
46หมูเกาะไหล่ไง
ทอมมาขายแล้วๆเอาถามลุงทอมดิ
ก็เฮียเรามาดี ลุงทอมหมู
ขายแล้วครับขายแล้ว
ฮะ
ขายแล้วครับ
เท่าไหร่
ขายไป20 ล้านครับ
โอ้โหไอสัตว์เอ้ย
เท่าไหร่นะ
20
อุ้ย
วิ่งเหี้ยโคตรแพง
กำไรโคตรกำไร
โคตรคุ้มอ่ะ
นี่หมูหรือรถประมูลครับ
ไอ้เหี้ย20 ล้านอ่ะไอ้สัตว์อีก10 ล้านนี่จะเทสลาแล้วอ่ะ โคตรรวยอ่ะ
ไอ้มาไหนพาแมว
โคตรมหารวย
เนี่ยทำไปวันไหนเอ้ย
โดนไล่เหลือไงแบบพูดเยอะๆแบบ